Power Bank
ไปค่ะ แฟนมึงคอพับ พับพับพับแฟนมึงคอพับ พับพับพับตอนนี้เสือกหลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่องเลย แฟนมึงมันนอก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 แดกนั่นสักตบ ตบตบตบรีบมารับก่อน
พอแล้ว
ค่อยไปเคลียร์กัน
สวัสดีครับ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 
เอ้ยอะไร
เป็นอะไรอ่ะ
นั่งทับมือ
โทษครับอาจารย์
ซุ่มซ่ามไม่เคยออกทีวี
ดีใจ
น้องแบงค์
ดีใจขอบคุณครับอาจารย์
เซลฟี่ได้นะ
สวัสดีค่ะ
คนนี้เองอะ
ใช่ครับ
ติดตาม
ดังไหมล่ะดังไหมล่ะ
ชอบนี่เข้าไปดูตลอด ขอถามคำถาม
เฮ้ยถามดีๆน้องชมพู่
คำถามแรกเลยนะคะ
อะไรครับโอ๊ยเมื่อไหร่จะถามแล้วครับ
เขินนะชอบคุณแบงค์
ถามมาเลยฮะ
ชอบผู้ชายทรงแปลก
สับตะไคร้สับกะเพราให้เขาด้วย
สับตะไคร้
Subscribe ถามเรื่องล่าสุดเลยฉันเป็นแฟนคลับคุณมานาน
ครับ
ตั้งแต่พ้นคดีพ้นโทษมาชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่ใช่ power pad ครับผม power bank
อ๋
โอ้โหพี่ชมพู่
อติดตาม
คนละคนครับคนละคน
power pad ด้วยติดตามคุณด้วยต้องสัมภาษณ์ชีวิตคุณสิ
ได้สิครับ
คุณ power bank คุณเด็กแว้นหัวทองคุณลักษณะแบบเนี้ยคุณค้าหรือคุณเสพ
ครับ ครับ ขึ้นเลย ขึ้นเลย
โอ้โหขึ้นเลยขึ้นเลยลักษณะนี้ ถ้าจะเสพเนี่ย
คุณเป็นอะไรอ่ะ
โอ้โหจำอาจารย์ไม่ได้เหรอ ไอ้นี่นี่
ผมไม่เคยครับ
เขาไม่เคยเขา
ล้อเล่น
ผมล้อเล่น
เป็นเด็กดี
รูปร่างมันแค่เหมือนจริงๆไม่เคยเด็ก
ทำไมอาการเหมือนจังเลยอะคะ ขับรถอยู่เคยอยากจี้รถนักเรียนบ้างไหมคะ
เคยเสพอะไรพูดถึงเสพอะไรครับ
ที่ถามเนี่ยแหมในฐานะพิธีกรอยากรู้ไงหมายว่าคุณเคยค้าขายธุรกิจอะไรไหมหรือว่าเคยเสพข่าวการเมืองบ้างหรือเปล่า
อ๋อเคยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อคุณขายอะไรคะ
ผมก็ขายของทั่วไปครับขายปิ้งย่างเกี่ยวกับปิ้งย่าง
อ๋อ ปิ้งไก่กับปิ้งย่าง
ผมจะใช้ของขายผมจะเป็นฟอยล์ฮะ
อ๋อ
ฟอยเฮ้ย
ใช่
ปอย
เป็น
แต่
วางปิ้ง
ฟอย
เป็นฟอยล์เล็กๆนะฟอยล์เล็กๆ
เอาฟอย
อ่าฮะ
ไว้ลนไฟ
อ๋อแล้วไฟนี่ใช้ไฟสูงไหมคะ
อ๋อ
ก็ต้องใช้ไฟสูงหน่อยฮะเพราะว่าใช้ระยะห่างมันเดี๋ยวมันจะไหม้ไง
อ๋อ
ผมขายปลา
อ๋อปลาที่ไอ้ห่อ
อ๋อ
ใช่
ฟอย
ปลาห่อฟอยล์แต่เป็นฟอยล์เล็กๆ
หลังๆนี่ปลาขายไม่ดีก็เปลี่ยน
เปลี่ยนไปอะไรฮะ
ขายนมผง
อ๋อขายให้ทารกใช่ไหมคะ
นมผงสำหรับ เด็ก
ใช่ชงกับเด็กครับ
ไว้ชงนมทาน
ใช
อ๋
่พอหลังจาก
ใช่
อ
นมก็มาเล่นทะเลทราย
โอ้โห
อ๋อขายอูฐ
นี่เสพข่าวมากเลยเซียนนี่รู้จริงนี่ถามคุณ power bank
ครับ
คุณรู้จักอาจารย์รู้จักเซียนมาเซียนเขาทำให้ชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างคุณได้ดีเพราะเขายังไงนี่ถามไอ้ยอด50 ล้านวิวภายใน50 ปีเนี่ยคุณได้มาได้ยังไง
จะเป็นใครล่ะครับก็เป็น
เดี๋ยวมึงฟังเขาก่อนดิ
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
50 ปี
50 ปียอดมึงอะ
เล่นมุก
50 ปี
นี่
50 ล้านวิว
ภายใน50 ปีมือหูอื้อเหรอเนี่ย
ยังไงนะถาม
อะไรนะฮะขออีกทีฮะ
ยอดวิว50 ล้านวิวภายใน50 ปีคุณได้มาได้ยังไงคะ
ไงจะบ้าเหรอ
นี่ฮะ
โหผมแค่ข้ามคืนเท่านั้นครับ
มันมีร่วงอ่ะ
เมื่อกี้ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
อ๋อ ข้ามคืน
ยั
มันวองแป๊บนึง
งวงอยู่กับทะเลทรายอยู่ฮะเมื่อกี้ฮะ
คุณชมพู่ครับ
คะคุณอาจารย์
ไอยอดไอ้40 ล้านวิวเนี่ยมันไม่ได้มาเฉพาะดวงอย่างเดียวนะครับ
ได้มายังไงฮะ
นอกจากฝีมือเขาแล้วการร้องของเขาไม่น่าเชื่อนะร้องสเปะสปะเลยมันดังได้ไงก็ไม่รู้
ได้เพราะอะไรได้เพราะอะไร
บอกเขาไปสิลูกบอกเขาไป
ก็ได้เพราะจากอาจารย์นะครับ
อาจารย์เนี่ยนะ
เป็นที่พึ่ง
ทำให้ได้50 ล้านวิว
ถูก
ใช่ครับ
โอ้
ต้อง
อาจารย์แต่งเนื้อร้องให้
ขอบคุณครับอาจารย์
ไม่ใช่ผมซื้อคอมพิวเตอร์มาทั้งหมด50 ตัว
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมันสั่งให้กดให้มันอย่างเดียวเลย
ปั่นยอดเหรอ
ใช่ฮะ
นี่คนปั่นยอดเหรอคะเนี่ย
ใช่จ้ะ
เขารู้หมดอาจารย์
ปะโถ
เขาเรียกคนหลังบ้าน
รู้ด้วยรู้จริง
เอาจริงๆสิให้มันแบบว่า ปั้นลูกศิษย์มาจริงๆจากเราอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าไอ้คอพับเป็นชุดแรกใช่ไหมลูก
ชุดแรกครับ
ชุดที่สองเนี่ยแค่2 วัน 700,000 วิว
โอ้
ชื่อเพลง
2 วันเอง
กูติดยังวะ
อ๋อ
แล้วสรุปติดยัง
เคย ตอนนี้ติดม้าไง แล้วก็เริ่มจะติดคุกแล้วเนี่ย
ชอบขี่ม้า
คุกกี้
กูติดจังวะ
กูติดยังวะ
กูติดยังวะอ๋อเพลงใหม่
ใช่ครับ
ชื่อเพลงใหม่
อ๋ออันนี้อาจารย์ช่วยไหม
ร้องให้ฟังหน่อยดิร้องให้ฟัง
อ๋อร้องยังไงกูติดยังวะ
แล้วกูติดหรือยังครับกูติดหรือยังวันนี้
วะวะวะ
อย่าเข้าใจ
ไม่ได้โทรมาทุกวันคิดถึงกูจังนะช่วงนี้กูติดหรือยังครับกูติดหรือยังวันนี้นี่สินไม่ผ่อนผันและอีกกี่วันละครับเฮีย
เพลงนี้ ที่ติด
กูติดหรือยังครับ
พอแล้ว ไอ้ที่ติดที่ว่าไม่ใช่ติดยาติดอะไรติดค่าเช่าอะไรพวกเนี้
นี่
อ๋
ย
ใช่ครับ
ค่ารถค่าบ้าน
อ
มันเป็นเพลงสนุกสนุกของพวกวัยรุ่นครับ
อ๋อค่ะแต่เพลงนี้อาจารย์ก็ไม่ได้ช่วยใช่ไหมไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ผมแต่งไปสองคำ
คำไหน
กูติดหรือยังวะยังวะเนี่ยของผมครับ
อ๋อยังวะ กูติดกู
อ๋อทีแรกกูติดหรือกูติดหรือ
ไม่มียังวะ
อ๋อ
มันไปต่อไม่ได้ฮะ
ผมนี่มาเขียน
ยังวะเนี่ย
7 คืนเต็มๆ
โอ้โห
คำว่ายัง
เพราะทีแรกผมติดแค่ว่ากูติดหรือยังหรือ
ไม่เข้าไม่สัมผัสผมเป็นคนไปนั่งแต่ง
มันไม่ไป
กูติดหรือ
ให้เขา
มันไม่ไปนะ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ครบห้องดนตรี
ไปไม่ได้
ยังวะ
อ๋อ
ยังวะ
ทีนี้เพลงนี้ไอ้เพลงนี้มันดังแค่2 คำแค่นั้นเอง
ถูกต้องครับไอ้เพลง
ใช่ครับ
ยังวะ
แรก ไอ้เพลงแรกผมก็มีส่วนจริงๆแล้วใครแต่งอะ
พี่บ๊อบบี้ครับ
บ๊อบบี้ 350
ใช่ครับ
คนนี้เก่ง
ผมแจมอยู่นั้นด้วย
คนนี้เก่ง
มีประโยคไหนคะเพลงแรก
อะอะไร
แฟนมึงคอ
พับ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 
คุณแต่งพับไหน
เขาบอกทีแรกเขาแต่งมาแฟนผมคอหักหักหักไม่ได้
อ๋อไม่ได้
ไม่เข้าผมมาเปลี่ยนอันเนื้อ พับพับพับโอ้ยพับเข้ากว่าลูกเปลี่ยนเป็นคอพับ ก็เลยดังมีชื่อเสียง
สาบานให้บ้านไฟไหม้
บ้านมึงดิไอ้สัตว์